ตัวใหญ่มากปลาอะไรจระเม็ดเหรอ ตัวใหญ่มากเลย ทำไมอีกที่แม่
ข้างหลังอ่ะ
ทำไมลูกอีกฮะ
กินน้ำ
แม่แม่หยิบให้หน่อยมือจับลูกอยู่
กินน้ำ
กินน้ำ
นาน
เดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวให้ให้อาหารปลาเสร็จก่อนเอาเอาขวดให้แม่เอา
กินน้
เอา
ค่ะเดี๋ยวแม่เอาน้ำให้
ำกินน้ำ
เอาเอาให้อาหารปลาก่อน
แล้วก็ไปกิน
เอาให้แล้วให้เลย ให้แล้วเอา โอ้โหมาอีกแล้ว มันไม่ออกมันไม่ออกเลยพ่อใส่ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหเยอะมากเลยมิวดูสิปลาทำไมมันเยอะจังเนี่ย โอ้โหดูสิ มิวดูสิ ปลาเยอะมากเลย โอ้โหมีแต่ตัวใหญ่ๆนะ
ปลาอะไรเนี่ย
ปลาอะไรเนี่ยทำไมมันเยอะแยะแบบนี้มีแต่ตัวใหญ่ๆ อืม มากินเต็มเลยมิวดูสิ โอ้โหปลาบึกก็มีมิวปลาบึกปลาบึก ใส่หม้อหมดแล้ว หมดแล้วค่ะ ปลาบึกก็มีค่ะดูเดี๋ยวมิวแค่ปลาบึกก็มี ตัวใหญ่
หมดแล้ว
หมดแล้ว
ถ้ามีขายไม่พันมันเนี่ยปลาบึก เนี่ยตัวใหญ่จระเม็ดก็มี
เอาอีก
เอาอีกแล้วไปกินน้ำก่อนไหม
ไปกินน้ำเดี๋ยวแม่ไปซื้อน้ำให้ปะ ไปซื้อน้ำปะที่ร้านปะ
แม่ พ่อว่าจะยัง
ค่ะ
โยกเหรอตรงเนี้ย โยกดีวะ <laughs> เราก็มันจะมายึกยักยึกยักยึกยัก
อ่ะเดี๋ยวแม่ไปซื้อน้ำให้นะคะยืนรอตรงนี้